โคตรจบแล้วมึงเนี่ยพยายามอย่าแทง
เขาแทงหนูก่อนน่ะ
เออรู้แล้วเห็นแล้ว
แล้วเขาแบบแล้วเขาก็มาพูดใส่หูผมว่าต้องติดผมอ่ะ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
แล้วผมก็โมโหอะเดโห
เห็นแล้ว เห็นหมดแล้วมึงกล้ามท้องเล่นเยอะๆเดี๋ยวดังดังไปแก่แล้ว
เขาท้องเลย
เออ
มันรู้ตัวไม่พอนิดไม่พอนิด
มึงชอบไปต่อจังหวัดจะมันจะโคกหวงอยู่เนี่ยมึงรู้เปล่ามึงรู้แล้วมาต่อยต่อยติดอะไรอ่ะ
เขาแจ้งช้าส่วนใหญ่พี่ผมก็ผมอันนี้ผมก็ยอมรับเพราะว่าบางทีมัน ทั้งหมด ผมว่าจะไม่ต่อย
ไม่ใช่มวยมันต้องลองเทพอะมึงต้องลองนิดนึง
อันนี้ก็นั่นแหละเลิกเลิกผมก็เลิกทำหลาย
ทีนี้ผมแม่
มึงต้องลองนิดนึงเออ
ไปต่อยแล้วบ้านนอก
ปฏิเสธหมดแล้ว เอาละครับผมนี่แสนเชิงเป็นไงบ้างวันนี้น้อง
ก็ชกไม่ตามคาดครับ
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไร
ซ้อมน้อยด้วยครับ
อ๋อเหรอ
แล้วก็เพิ่งกลับมาต่อยไม่นานด้วย
ไม่ต้องพูดเรื่องความน้อยน้อยไม่ต้องพูด เออบอกเขา
อ๋อเพิ่งกลับมาต่อยหายไปไหนมา
ต่อยแต่ภูทรครับ
อ๋อ
ไม่ยอมเข้ากรุงเทพ
ทำไมไม่เข้ากรุงเทพเลยวะ
เหนื่อยทำน้ำหนักครับ
เหรอปกติน้ำหนักนี้ไหมวะวันเนี้ย
ก็ปกติก็ต่อยอยู่น้ำหนักนี้แหละแต่นานได้ทำครับ
อ่า อ๋อแล้ววันนี้เป็นไงบ้างอะเกมมาชกวันนี้
น้อง
ก็ไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่ครับ
น้องพี่พี่ขอถามแฟนแทนแฟนมวยที่ทางบ้านหน่อยคอมเมนต์เข้ามาถามมันเยอะเลย จังหวะที่แทงกระจับนี่เราตั้งใจไหมน้อง
ไม่ตั้งใจครับ
ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม
พี่
โดนตรงนี้นะไม่ได้โดนจับต้องดูดีๆนะ
ลูกโดนตรงนี้แต่แบบว่าพูดถึงมัน
ต้องดูดีๆ
มันโดนขอบขอบๆแต่พี่ต้องเข้าไปดูดีๆครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วสนใจสองแม่
อ๋อก็คือพูดง่ายๆว่า
มันแบบ แน่สมมติว่าผมก็แทงเข้าตรงนี้ประมาณประมาณช่วงนี้แหละเพราะว่าหัวเก่าคนมันก็
ว่า โอ้ช่วงนี้
มันก็จะถูกหน่อยนิดหน่อย
เออ อ๋อ
ไปต่อยกันใหม่ที่ราชดำเนิน
อ่าไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมจังหวะนั้น
ไม่ไม่ได้ครับ
โอ้โหเอาตอนนี้ร่างกายเริ่มกลับมายังไงแล้วนี่
ก็เริ่มใกล้จะเข้าที่แล้ว
อ่าอ่าสักกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเอาล่ะครับ ผมวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วนะอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ
ชนะต่อเนื่องอีกครั้งแล้วนี่หลังจากกลับมาชกกันนอกอ่ะจำได้ไหม
หลายครั้งแล้ว
อ๋อหลายครั้งแล้วอ๋ออายุเท่าไหร่แล้ว
อายุยี่ห้าปีครับ
อายุให้ปีจังหวัดไหน
คนจังหวัดพิจิตรครับ
อ่าพิจิตรนะโอเคโอเคเอาฝากพี่น้องชาวพิจิตรหน่อย
อ๋อ ชาวพิจิตรเป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยตลอดทุกไฟต์ด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หายไปไหนกันครับ กลับมาต่อยกรุงเทพแล้วครับ
เอาละครับกลับมาจากกรุงเทพแล้ว คนนี้ครับ คนนี้เป็นคนจัดพิสิทธิ์เป็นไงบ้างพิสิทธิ์
ผมไม่สงสารเขาต่ออยู่บ้านนอกใช่ไหมต้องจัดมันเด็กมันสร้างได้ต้องสร้างมัน
อ๋อ ครับ
แต่ขอร้องอย่าทำความและอย่าต่อยบ้านนอก
อ่า
ตั้งใจซ้อมมันมีอนาคต
อ๋อครับ
ใช่ไหม ตั้งใจซ้อมอย่างเดียวมวยมีอนาคตหมดแหละขออย่าทำความอย่าคิดนอกลู่นอกทางอย่างเดียว
อ่าอ่า
ขอตั้งใจอย่างเดียว
อ่าครับผม
อาจารย์บนชุดนี้มันต่อยสนุก
ไฟหน้าไฟหน้าเจอใครเนี่ย
ว่าฉันต่อยมาอีกทีนึง
อ๋อแต่ใหม่ทีหนึ่ง
ขอต่อยมาอีกทีขอต่อยมาอีกทีจะลจะลงร่ามเนินที่นี่ยังไม่แน่
อ่า เอาละครับผม
หรืออาจจะเปล่าตู้ช่องสามใช่ไหม
อ่าอ่าโอ้ยมีสามที่สามที่
ใช่ใช่มันมันมีโอกาสนะต้องให้มัน
ครับ เพราะว่ามวยคู่วันนี้มันคู่ขี้กันมากเลยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าเอาละครับขอบคุณมากครับพี่สิทธิ์เอาละครับนี่ฮะเดี๋ยวไว้เจอเจอกันอีก
ครับผมครับผม
ยินดีด้วยน้องสำหรับชัยชนะวันนี้ครับ
ครั้งหนึ่งนะครับผม
ครับผมครับ
ครับผม